สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สำริดนะครับ พร้อมกับ
มินตรา
คือเก่านะครับผม กินข้าวเว้ากันคือเก่านะครับ ในช่องมินตาสาวลาว Channel คือเก่าขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณ ทุก คอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกยอดวิวนะครับผมอ่ะ วันนี้
เมนูเนื้อ
เนื้อนะครับ
อ่อมเนื้อว่ะ
อ่อมเนื้ออ่อมสิ้นนะ
อ่อมเนื้ออ่อมซี้นอ่อมเนื้อ
อ่อมสิ้นนะครับ แล้วก็ผัดอันนี้เป็นผัด
ผัก ผัดลันเตา
เอาลงหน่อยนึง
ว่ะ
นี่
บ่ที่จริงเราเอาขึ้นมาพี่ก็ได้
เออได้แล้ว
มันหัวขาด
มาครับมา <laughs> โอ้มันหัวขาดอีหลีเอา
นั่นล่ะ
อ่ะโชว์อาหารเราเอาขึ้นดีกว่าเนาะเดือดนี่มาพี่น้องบัดนี้ <laughs> กินข้าวนำกันครับ กินข้าวเช้า กินข้าวเว้ากันคือเก่าเนาะ
ข้าวสวย
ข้าวสวยติ เช้าเกือบสวยนะครับ คือข้าวเช้ากับเที่ยงเนี่ยพร้อมกัน
ข้าวเช้าจนสวย
ข้าวสวยนี่จะเป็นข้าวแลงไปในโตนะครับ นี่ เป็นอ่อม อ่อมเนื้อ อ่อมกับเนื้อเนื้อกับเนื้อสันพุ่นเด้ <laughs> อ่อมใส่มะเขือกับผักกาด นี่ผัดลันเตา ตัวลันเตา มื้อนี้วันหยังล่ะวัน
วันจันทร์
จันทร์เมื่อวานนี่โอ้คักเนาะ
ค่ะ
คัก
ปวดขา
ค
เช้านี้ก็ยังปวดอยู่
นนั่น คนมากินอาหารหลาย ก็อยากให้เพิ่นขายดีนะเพิ่นขายดีเพิ่นจะได้มีแรงที่จะมาจ้างลูกน้องเนาะ ถ้ามาจ้างลูกน้องมาย่างส่วนกันซื่อๆบ่ได้ขายของ เจ้าของร้านก็อยู่บ่ได้เด้ มื้อเช้านะครับพามินตาไป ย่างตลาดเทศบาลหนึ่งมินตาพาดูล่ะครับมินตาพาไปย่างตลาด ของแพงคักเนาะ
แพงมันหยังก็แพงหมด
แพงคัก ต่อยบ่ได้ครับพี่น้อง ค่าของแพงจั่งซี้ผมว่าขอค่าแรงเท่าเดิมดีกว่า ค่าแรงก็บ่ต้องแพงดอก เอาส่ำเก่าที่เราเคย ผ่านมาล่ะเนาะ คือตั้งแต่ก่อนนี่เงินเดือน 3,000 นี่อยู่ได้เดะพี่น้อง 3,000 อยู่ได้สบายสบายค่าแรง 3,000 ต่อ1เดือนเพราะว่าผมเคยทำงานเงินเดือนก็ เงินเดือนละเฮ็ดงานโรงงานเนาะ เงินเดือนละ 3,000 อยู่ได้แหม ค่าแรงมื้อละ100บาดนี้ค่าแรงมื้อละ300กว่าบาทก็คือ 3,000 กว่า แต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าก็จะจ้าง300เนาะ300ก็พอแรงแล้วสำหรับผู้ประกอบการหรือผู้เป็นนายจ้าง ค่าแรงลูกน้องมื้อละ300บาท แต่ว่า300บาทได้หยังแหน่พี่น้องเอ้ย
ซื้อเนื้อ
300ซื้อเนื้อบ่ได้เดะ
โลนึงก็ยังบ่ได้
บ่ได้ฮอดโลเดะ เนื้อโลละ160บาทพี่น้อง
บ่แม่น160บาท
เออ360บาท เนื้อโลหนึ่ง360บาท ไข่10หน่วยต่อ45 50 55ก็มีตามเบอร์
เบอร์ใหญ่ก็แพง
แม่นเบอร์0เบอร์ใหญ่ก็ลูกใหญ่ก็55ก็คือ หน่วยละ5บาท50นะ5บาท6บาท
อิหยังก็แพงหมดแหละ
แพงเบิด ก๋วยเตี๋ยวแต่เก่าก็
คนนี่บ่แพงหรอ
ถ้วย เบิดซุแนวแพง
คนบ่แพงหรอ
แพงเบิด มึงข้อยแฮ่งแพงเจ้า <laughs> เจ้าแพงบ่ซั้นน่ะ แพงหมายถึงหยังค่าดองบ่ <laughs> ค่าดองครับสิขึ้นไปตามนั้นล่ะ
ขึ้นไปตามแรงงานแหละ
ตามแรงงาน
เห็นบ่
คือจั่งค่าดองเพิ่นสิบ่ถามว่า แต่งจักหมื่นเดะครับ ต้องถาม คนที่ถามกันก็คือ ค่าดองจักแสน ว่าซั้น <laughs> ได้ค่าดองจักแสนล่ะสูว่าซั้นรึว่าจักล้านต่อไปก็สิถามว่าแต่ว่าจักล้านเนาะครับ
หน้าจั่งซี้ก็แซ่บอยู่เดะ ซื้อเนื้อจั่งซี้
ว่า
แต่ว่าซื้อเศษมันข้อยบ่กินข้อยบ่มัก
นี่ๆๆๆนั่นๆๆๆแบบที่เจ้าตักขึ้นมาถ้าเศษมันสิเป็น คือเป็นเอ็นมันเป็นเอ็นเป็นมันเป็นหยัง
เศษ เศษมันก็เศษ เศษแท้เศษว่า
เออนั่นล่ะมันแซ่บ มันสิเป็นมัน
บ่ชอบ
แล้วบาดมันนี่ยามเรากินเรียบร้อยมันสิไปติด
บ่ชอบบ่มักจั่งซั้นแหละ
<laughs> ติดปากเออมันเย็น แต่ว่าอ้วนเด้อ
มันเป็นขี้แข้วอะนะมันติด
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะมองมัน <laughs>
ข้อยบ่มักจั่งซั้นแหละ ข้อยบ่อยากกิน จั่งซี้ล่ะแซ่บ
เฮามาเฮ็ดแล้วมันก็เป็นไข แม่นบ่ไข เป็นก้อน เว้ย มาคิดเบิ่งตอนที่มัน เข้าไปในท้องแล้วเนาะมันไปจับกันเป็นก้อนบัดนี้ พี่น้องเอ้ย
เนื้อแพงหลาย โดนโดนได้กินเทื่อหนึ่ง <laughs>
ก็เหลือซื้อมา ซื้อเฮาซื้อครึ่งโลเนาะ
แม่น 180 บาท
ซื้อครึ่งโล180 บาท ก็ได้กินสองเทื่ออยู่ คือเนื้อสันมัน พร้อมได้ลาบได้นะครับ แม่ค้าก็เว้าเป็นเนาะ
แม่น
แม่ค้าแหม
บ่ ว่า ว่าจั่งใด
<laughs> เว้าพื้นแม่ค้า เว้าพื้นซะเนาะเพิ่นบ่รู้จักเราดอกเนาะ
แม่น
เราก็บ่ได้บอกว่าเพิ่นอั่นเป็นผู้ใดดอก
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
แม่
เว้าไปโลด
ค้าขายผลไม้แหมครับ อั่น
บ่แม่นผู้ขาย ผู้อยู่ข้างข้าง
เอามาเพิ่นเบิ่งเด้อถุงอันนี้ก็กินไปแน่แล้วล่ะ อันนี้ อัน
ซื้อ50 บาท
หมากลองกองนะครับ
จับใส่ถุง
อ่า
ชั่งมันกาย ก็เลยว่า
อืม
ถ้าเอาหมดนี้มัน
70 บาท
70 บาท ข้อยก็เลยว่า
บ่เอาโลเดียว
เอาโลเดียว เพิ่นก็เลยเอาออก
เพิ่นเลยหยิบออกแท่งหนึ่งก็ให้มันเหลือโลหนึ่ง
ออกแสนหนึ่งเหลือโลหนึ่ง50 บาท
อืม
ที่จริงเราก่อนเราไปซื้อแม่ค้าก็ว่า เอาครึ่งโลก็ได้ว่าซั้น
อืมเอาครึ่งโลก็ได้เพิ่นว่า
แม่นบัดนี้ข้อยก็เลยจับ
จับใส่เราก็บ่รู้เนาะว่ามันหนักส่ำใดเนาะ
ใส่จับใส่ แม่น แม่น
ชั่งบาดมันเกิน
บัดนี้ชั่งมันเกินก็เลยฮอด70 บาท ก็เลยบอกแม่ค้าว่าเอาออกเอาโลเดียว
ว่าเอาโลเดียว
บัดนี้แม่ค้าอยู่ข้างข้างเพิ่นก็ขายผลไม้คือกัน
พอดีอั่น
แม่ค้าคนนั้นแหละเป็นคนเว้าน่ะ
แม่ค้าที่นั่งอยู่คู่กันน่ะขายหมากนี่คือกันล่ะนะครับ เอาขึ้นตาชั่งแล้วก็บ่เอาเนาะว่าซั่นเอ้า
แม่น ขนาดผู้เจ้าของขายเพิ่นก็ยังบ่เว้าหยัง
งึดอยู่นะครับ
แม่ค้าปากเปื่อย ว่าจั่งซั้น เว้าเขาหลาย
ถ้าอยู่เมืองไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าแม่ค้าปากตลาด
<laughs> แม่ค้าปากตลาดน่ะ
อือ
บ่ข้อยสิด่ามันเลยนะ
<laughs>
<laughs>
เฮ็ดคิดว่าจั่งใดจั่งว่าอั่นเอาขึ้นตาชั่งแล้วก็บ่เอาเบิดหั้นนะเอ้า
อืม
อันนั้นมันความ
มันอิจฉา มันก็ขายข้างข้าง
พอใจของลูกค้าเนาะ ไปรษณีย์มาส่ง โอ๊ยคัน
ปาก ปากคนน่ะมันบ่คือกันเนาะ แม่นบ่
แม่นก็คือปาก
ตีนมือ
มีคือกันเบิด
ตีนมีคือกันหมดแต่ปากมันบ่คือกัน
แต่ว่า ปากนี่มันออกมาจากใจเดะคือใจคนเนี่ยอยู่ข้างในมันมองไม่เห็น
นั่นแหละใจมันบ่คือกัน
รูปร่างภายนอกมันสิ หน้าตาผิวพรรณผ่องผิวพรรณผิวขาวผิวดำจั่งใดก็แล้วแต่แต่ว่าเราบ่รู้ทางในแต่ที่เขาแสดงออกมานั่นล่ะก็คือเป็นตัวตนของเขานะครับ <chuckles>
คือคนมื้อเช้าเราเบิ่งคลิปเพิ่นน่ะ
อืม
เพิ่นด่าคนโอ๊ยสะใจขนาดเลย
อืม <chuckles> ถ้าคนเราที่ถูก
งึดงึดหลายคนปากคนน่ะ
คนเราที่ถูกด่าน่ะ มันบ่ธรรมดาเดะ
มันคือว่าอยากเว้าให้คนอื่นน่ะ เนาะ
แม่นอยากเว้าให้คนอื่น
ยอมอีหลี อยู่เขาคือว่าเนาะถ้าเขาบ่ได้เว้าให้คนกินข้าวบ่แซ่บบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นเกิดมาเนี่ยต้องเหลียวหาแนวเว้าซะก่อนล่ะ ครับผู้เว้า เพิ่นว่าเพิ่นก็เฮ็ด YouTube คือกันเนาะ
อา
คนที่ว่าให้ก็คือคนที่เป็น YouTube นำกันนี่แหละ
มักดูถูกคนอื่น
เพิ่นว่าเพิ่นน่ะมียอด ยอดวิวหลายยอดไลก์หลายยอดคนส่งของให้หลายยอดคนโอนตังให้หลาย
อา อา
คือรายได้เดือนละหลายแสน ว่าซั้น
มาดูถูกคนอื่น
โอ้ยประสาว่าช่องน้อยๆจั่งซั้นจั่งซี้ก็ ประมาณนั้นล่ะก็คือมาเว้ามาดูถูกกันนะครับ อันนั้นแม่นั่นเพิ่นก็เลยว่า ข้อยบ่แม่น เฮ็ดไปเว้าหาขอเอาเงินคนคือเจ้า
อา
เจ้านี่บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานหยังเจ้าบ่เฮ็ดการเป็นการเป็นงานทางอื่น เจ้าเฮ็ดตั้งแต่ YouTube แต่ข้อยนี่เฮ็ดงานเดะ ประมาณนั้นน่ะ
แม่นเราก็เฮ็ดงานคือกันเดะบ่แม่นเฮ็ดแต่ช่อง
อืม
YouTube เดะ แม่นบ่ล่ะ
แม่นก็คือของเรานี่เราเฮ็ดงานไปนำ ก็คือจั่งมื้อคืนเพิ่นก็มี คอมเมนต์เข้ามาอยู่โอ้ สร้างคอนเทนต์ใหม่ๆแหน่ก็บ่แม่นมีแต่มานั่งกินข้าวว่าซั้นก็จักสิให้เราถ่ายหยังเนาะ
นั่นแหละ
ก็มีอยู่เดะมื้อเช้าไปตลาดอยู่นะครับ
อา มี
คลิปไปตลาดก็เล็กๆน้อยๆเนาะ มันก็บ่ได้อันนั้นดีดอกคือเราไปตามความจริงมันก็เว้าพื้นว่ามุมกล้อง มุมกล้องการหยังก็อาจการนำเสนออาจจะบ่คือเพิ่นที่ตั้งใจที่จะไปถ่ายอีหลีเนาะ เราไปซื้อเนาะบ่แม่นเราไปตั้งใจถ่าย
แม่นเราไปซื้อกับข้าวบ่แม่นเราตั้งใจไปถ่าย
ถ้าตั้งใจไปถ่ายก็จะ ค่อยย่างไปก็สิมีการสัมภาษณ์แม่ค้าไปนำ ถามราคาอันนั้นนะครับคือเป็นการตั้งใจไปถ่าย อันนี้แต่ว่าเราไปซื้ออีหลี
เห็น เห็นบ่ เฮาย่างเข้าไปในมีแม่ค้าคนหนึ่ง
ว่าโอ้
โอ๊ยไลฟ์สดเนาะ
โอ้ไลฟ์สด <laughs> แม่ค้าขายไก่เนาะ
<laughs> แม่น
มีไก่บ้านนำเนาะ
มี
ไก่บ้านก็แต่ก็เลยบอกเพิ่นว่าเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาซื้อเด้อมื้อนี้บ่ได้ ตั้งใจมาซื้อไก่
นั่นนี่แหละแม่ค้าปากหวานปากเว้าม่วนม่วน
อันนั้นคือ อันนั้นแม่ค้าปากหวานบ่
เขาเอิ้นแม่ค้าปากหวาน
คือน่าซื้อนำเนาะ
แม่นคันเว้าจั่งซั้นน่ะข้อยสิไปอุดหนุนตลอดแหละ
<laughs> ถ้าเป็นคือจั่งแม่ค้าขายผลไม้เป็นจั่งใด
คันผู้ โอ๊ย
คนอีกคนเดะบ่แม่นคนที่เราซื้อเดะ
ก็นั่นแหละคนอีกคนคนข้างๆนั่นแหละเป็นคนเว้าน่ะคนที่เราซื้อหั้น
<laughs> เว้าดี
เพิ่นเว้าดีเพิ่นก็บอกแล้วเอาครึ่งโลก็ได้
อืม อันแนวเกินไปเกินกิโลไปเอาออกยังว่าอยู่
อา อา
เกินไปซ้ำเกินไปซ้ำนั้นก็บ่เอาเบิดนั่นแหละ
แต่บ่ แต่บ่แม่น แต่บ่แม่นคนที่ขายหั้นเว้าดอกคนอยู่นั่งข้างๆ
คนนั่งข้างๆกัน
เพิ่นก็ขายผลไม้คือกัน
ขายมากันเดียวกันพร้อมก็มี
น่ะ
<laughs>
คิดได้จั่งใดน้อ
บ่บอกดอกว่าตลาดใด <laughs> อืม ข้าวเบิดบ่รู้เมียบัดนี้ อืม
มื้อนี้เพิ่นก็สิกินข้าวแซ่บแล้วติได้เว้าให้คน
<coughs> แต่ได้เว้าพื้นคนติ
เนาะ แม่นได้เว้าพื้นคนน่ะ
ว่าบ่มีหยัง บ่มัน
เพิ่นคงกินข้าวแซ่บแล้วล่ะ
คือได้ยินแล้วมันก็สะดุดหูโลดนะ
อืม
เอ๊ก็เลยมีแนวคิดว่าเอ๊คนเรา เป็นคนคือกันแต่ว่าจิตใจบ่คือกันเดะเนาะว่าซั้น ก็คือ
แต่ละมื้อประมาณเพิ่นกินข้าวจ้ำใจกินซื่อแหล้วเนาะบ่ได้เว้าให้คน
ผู้ว่าจำใจกินก็มีเนาะ
<laughs> แม่น มื้อนี้
ข้อยบ่ได้จำใจเดะ
มื้อนี้เพิ่นสิกินข้าวแซ่บแล้วเพิ่นเว้าหั้น
<laughs> ก็คือ เมนูอาหารเนาะก็คือ เป็นหยังคือจั่งเฮ็ดแบบนั้นก็คือนี่แหละต้องการสิ่งที่ต้องการเห็นต้องการเบิ่งต้องการกินต้องการชิม การที่เราเปิดใจเนาะเปิดใจที่ว่า เปิดใจรับสิ่งที่ใหม่ๆเข้ามามันบ่แม่นของเสียหาย ก็คืออยากรู้ บ้านเพิ่นเพิ่นเฮ็ดกินแบบนี้ บ้านเราเฮ็ดกินแบบนี้ อันนี้บ้านเราเอิ้นแบบนี้บ้านเพิ่นเอิ้นแบบนั้นก็คือในสิ่งอย่างเดียวกันน่ะ
เออ
เนาะ
<clears throat>
เราก็จะได้การเรียนรู้คือเพิ่นก็เรียนรู้เราเราก็เรียนรู้เพิ่นนะครับ มันบ่เป็นสายดอกสำหรับการเรียนรู้บ่แก่บ่เฒ่าสำหรับ การเรียนรู้กันนะครับ ถ้าว่าจำใจกินคันว่าผมมักก้อยนะครับแต่ก่อนก็ผมก็กินก้อยเนาะก็ว่า
แม่นแม่นแม่นบ่เจ้าว่าบ่
ฮะ
ถ้าเราไปซื้อเครื่องกับแม่ค้าคนใดเขาเว้าม่วนเขา เว้าดีนำ
อืม
เราก็ อยากไปซื้อนำเพิ่นตลอดเลย
แม่นไปซื้อก็ไปซื้ออีก แล้วถ้าเราไปซื้ออั่นกับแม่ค้าที่เว้าบ่ม่วน
อืม
เจ้าได้เงินข่อยเที่ยเดียวนี่ล่ะถือว่าข่อยเสียเปรียบเจ้าซะข่อยมาซื้อนำเจ้า สิประมาณนั้นนะครับพี่น้อง
ข้อยส่วนหลายข้อยเป็นคนจั่งซั้นเดะถ้าผู้ใดเว้าม่วน เว้าม่วนเว้าหวาน
ข่อยนี่ล่ะแฮ่งคัก
เราก็ถูกใจเขา
อืม
แบบเขาก็ได้ขายเครื่องดีเดะถ้าเราเป็นแม่ค้าเราเว้าหวานเราเว้าม่วน
แม่น อืม ข่อยนี่ล่ะผู้หนึ่งอะ ถ้าเว้าบ่ดีบ่ดีข้อยบ่ซื้อซ้ำ มาชิมหมากนี่ครับ
อีกอย่างหนึ่งเราเว้าบ่ม่วนเราบ่ช่างเว้า
อืม
ลูกค้าก็บ่ติดเราเราก็เลยบ่ได้ขาย
ก็เอิ้นว่าฉลาดปากฉลาดเว้าก็คือเว้าเป็น
นั่นล่ะ
ก็คือเจ้านี่ก็ข้อยก็อยากให้เจ้าเว้าหลายกว่าข้อยอยู่เพราะ ข้อยเว้าคักโพดเพิ่นสิรำคาญข้อย <laughs> ก็ขอบคุณนะครับคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ก็มาตรงๆหั้นล่ะ
แม่นบ่จั่งซี้เด้อสังเกตเบิ่งเด้อแม่ค้าถ้าแม่ค้าคนใดเว้าม่วนเว้าหวาน
แม่น อืม
ลูกค้าส่วนหลายลูกค้าจะติดแม่ค้าคนนั้นหลาย
ถ้าสิไปซื้อของสิ่งที่เลาขายนั่นก็คือไปหาเลานั่นล่ะ
อา
ไปซื้อร้านเลา
นะ
แล้วก็ผู้ใดที่ขายแพงเกินราคาคือเราไปตลาดหนึ่งเนาะ
แม่น
แม่ค้าคนนั้นน่ะสิเฒ่าๆจักหน่อยเนาะแต่ว่าขายของเกินราคาคัก
แม่น ขายแพง
แพง แล้วก็เราก็
ปานนั้นเราก็ยังไปซื้ออยู่เดะ <laughs>
อ้าวมันเปิดแต่เช้าเดะ แต่ว่าต่อไปข้อยบ่ไปอีกแล้ว จ้างแม่ค้าคนนั้นบ่ได้เงินข้อยอีกดอก
<chuckles> ปานนั้นเราก็ยังซื้ออยู่เดะ <laughs>
เอ้ามันบ่มีมันจำเป็นเดะเรา เพราะว่าหยังเพราะว่าเรายังบ่รู้จักเพิ่น บ่รู้ว่า
รู้ รู้แล้วเราซื้อหลายเทื่อแล้วเดะ
ไปซื้อสองเทื่อนะไป
สองสามเทื่อแล้วเดะ ปานนั้นแพงเราก็ยังไปซื้อ
อันใดก็มีแต่แพง ก็คือเลาเปิดแต่เช้าเนาะ
<laughs> ถ้าเบิดแต่เช้ากว่าหมู่
แต่ว่าบ่ซื้ออีกแล้ว
เป็นหยัง
เราซื้อ
ซื้อตื่มตั่ว
บ่ ผมบ่ไปซื้อ
อุดหนุนแม่เฒ่าแหน่
<laughs> แม่เฒ่าติ
<chuckles>
อืม <laughs>
อุดหนุนคนเฒ่าคนแก่แหน่ตั่ว
แสดงว่าเพิ่นมีลูกสาวงามนี่เนาะ <laughs> บ่โอ้ผู้เฒ่าอุดหนุนผู้เฒ่า <laughs>
<chuckles>
หือ พอแล้ว อื้อหวานเด้อ
อืมเขาบอกว่าให้เลือกดำ
อันดำๆมันสุก
ๆมันสุกแม่ค้าบอกจั่งซั้น
อันงามๆมันสิส้ม
แม่น
แม่นว่า เป็นจั่งใดกินข้าวออกรสออกชาติอยู่เนาะมื้อนี้ได้เว้าให้คนเนาะมื้อนี้
อืมแซ่บ มื้อนี้ให้ได้เว้าให้คน
<laughs> ได้เว้าให้คน
กินข้าวแซ่บคนที่เว้าให้เรามันก็กินแซ่บ
<laughs> ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์คือเก่าหั้นล่ะเพิ่นก็ว่าโอ๊ย เอาผัวเฒ่าจั่งซี้แล้วเว้าดู๋ว่าซั้นเดะ
ผัวเฒ่าเว้าดู
บ่ได้ว่าเดะครับก็ขอบคุณที่เพิ่นเป็นกระจกสะท้อนให้เนาะครับ ผมก็ยอมรับเดะผมบ่ได้ว่าผมบ่เว้าดู๋เดะผมเว้าดู๋อีหลีนะครับ เป็นกระจกสะท้อนให้เราได้แก้ไขได้ปรับปรุงตัวให้เราได้รู้จักเจ้าของขึ้นเนาะครับ แต่ว่าส่วนคนที่คอมเมนต์อยู่ในไลฟ์เมื่อคืนนี้ก็ขอบคุณนะครับเพิ่นก็ว่าจะติดตามไปเหมือนเดิมจะติดตามคือเก่าบ่เซาติดตามดอก แต่ว่ามันบ่มีคอนเทนต์อื่นก็มีแต่มาถ่ายกับผู้หญิงว่าซั่น มาถ่ายตั้งแต่กับผู้หญิงว่าซั่นก็จักสิผมไปถ่ายอยู่ไสเนาะผมก็อยู่นี่เฮ็ดงานอยู่นี่
เราก็เฮ็ดงานเดะ
เฮ็ดงานอยู่นี่เนาะครับผมก็เฮ็ดงานอยู่บ้านเจ้าของ
เราบ่มีเวลาไปถ่ายเนาะ
แล้วผมบ่มีโอกาสที่จะได้ออกไปข้างนอกนะครับไปซื้อแต่เราไปตลาดก็ยังฟ้าวไปฟ้าวมาเนาะ
แม่น
ถ้ามีคอนเทนต์ก็คือถ้านั่นก็คือจะไปถ่ายตลาดให้เบิ่งนะครับไปถ่ายตลาดให้เบิ่งก็เหมือนว่าเราค่อยถ่ายไป
อีก แม่นอีกอย่างหนึ่งเราก็บ่แม่นหาเงินด้วยทางแต่ช่อง YouTube อย่างเดียว
ยูทูบ ของยูทูบคือ
เราก็ได้หาเงินอย่างอื่นไปนำ
คือเรามีงานเนาะเราเฮ็ดงาน
เราก็มีงาน
แล้วก็ยูทูบก็คือเป็นอิหยังที่พอได้มาพ้อพี่พ้อน้องนะครับพอได้เป็นการเก็บ ที่แน่ๆก็คือเป็นการเก็บ
เนี่ยบาง
เรื่องราวของเจ้าของไว้นะครับ
แม่น บางคนเขาหาเงินด้วยแต่ช่อง YouTube อย่างเดียว
ถูกทำยูทูบเบอร์อาชีพยูทูบเบอร์เลย
อาชีพช่อง YouTube
ก็คือจั่ง
ก็คือว่าเขาบ่ได้เฮ็ดแม่นหยังเลยบ่ เขามีแต่
ก็คือเอายูทูบเป็นงาน
ไปเดิน แม่นเอาเราก็ ออกไปทางนอกไปถ่ายคลิปอยู่ไส หรือว่าไปเที่ยวอิหยังนะ
เรายกตัวอย่างพี่น้องเราเนาะเอาเว้าพี่น้องเราค่อยบ่ผิดค่อยบ่ไปผู้อื่นเขาเจ้าบ่เครียดเนาะคือจั่งช่องสายัณห์วันรุ่งนะครับ
แม่น
ช่องสายัณห์วันรุ่งช่องหอยนาเดอะซีรีส์อันนี้เป็นช่องพี่น้องเราชื่อเอิ้นว่าพี่น้องเราก็คือ น้องสาวของมินตา
ไอ้ฝน
นะครับ
น้องสาว
ไปถ่ายอยู่หั้น
แตงโม
ฝนก็เป็นเอื้อยนะครับฝนก็เป็นเอื้อย แตงโมก็เป็นน้องที่ถ่ายอยู่ในช่องนั้น อันนั้นถือว่า อาชีพ YouTube เฮ็ด YouTube บ่เฮ็ดครับตั้งใจเฮ็ดอีหลีคือตั้งใจถ่ายคือสร้างละครสร้างนั้นสร้างนี้มาให้พี่น้องเบิ่งอันนั้นดีนะครับผมสนับสนุนมากแล้วก็เป็นไอเดียที่ดีสร้างรายได้บ่สร้างรายได้จริงๆอาชีพของเขาจริงๆก็คือเป็นอาชีพนักร้อง เป็นไปงานคอนเสิร์ตงานหยังนี่แหละครับ เป็นอาชีพนักร้องแล้วบัดนี้ในขณะที่โควิดนะครับโควิดมามันไปบ่ได้งานคอนเสิร์ตบ่มี เฮ็ดจั่งใดเราค่อยสิเอาตัวรอดเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดช่อง YouTube ถามว่าได้บ่ ได้นะครับมีรายได้พอเลี้ยงเจ้าของได้อีหลี
เอาละ พอกุ้มพอกิน
จนว่าสามารถที่จะจ้างนักแสดงไปช่วยแสดงในช่องเป็นละครแล้วเพิ่นมีมันสมองเพิ่นมี แนวคิดที่ว่าจะเฮ็ดเรื่อง อิหยังอั่นจิกหลิกจอกหลอกมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่นเพิ่นยังคิดได้อยู่เดะ
เพิ่นคิดนั่นอันนั้นคือเป็นพรสวรรค์ของเพิ่นจั่งซี้ก็ไปถ่ายอยู่เดะมีบางคลิปเดะครับ
โอ้ ถ่ายบ่ช่างเว้ามีแต่นั่งเฝ้าเขา
แต่ มื้อหนึ่งนะ
นั่งเฝ้าเพิ่นอยู่หั้นแหละ
มื้อหนึ่งไปลักในคลิปไปลักปลาเขาแม่นบ่
แม่นเว้าแต่ทางหั้นแหละ
อิหยังกันเนาะเพิ่นว่าอิหยังเนาะโอ๊ยข้อยบ่ได้มาลักปลาเจ้าเด้อคือว่า
แค่ย่างกายซื่อๆ
ย่างกับย่างกายกล้องให้ไปนั่งเป็นตัวประกอบ เจ้าของนามา สิมาจับว่ะแล่นหนี <laughs> ล้มพุบล้มพาไปนะ แล้วก็มีหลายๆอันช่องเรื่องหนึ่งเป็นหมอบ่ หมอหยังอะเนาะหมอเรื่องหมออัน หมอให้อัน ใบ
ใบผิด
สลับใบ
สลับใบผิด
<laughs> เป็นหมอ <laughs> ไปเบิ่งแล้วเด้อครับในอยู่ในช่องของอยู่อัน
สายัณห์
สายัณห์วันรุ่งไปเป็นหมอมาตรวจหมอหนึ่งมา ผู้หนึ่งใกล้จะตายแล้วแล้วผู้หนึ่งอัน เป็นธรรมดามาบัดนี้ยามเอา ใบสั่งยาใบหยังแล้วเอาผลตรวจให้สลับกันนะ ผู้บ่เป็นหยังก็โอ๊ยสิไปสั่งลูกสั่งผัวล่ะสิตายแล้วว่าซั่น ผู้หนึ่งใกล้จะตายแล้วโอ๊ยกูบ่เป็นหยังหาวดองๆ <laughs> หมอสลับอันนั้นผิดเอ้ายาวเลยเด้แม่นตาเอ้าลาเพิ่นแหน่
22 แล้วเนาะ
22แล้ว เอ้าลาเพิ่นซะลองเว้าเบิ่งดูเจ้าของช่อง
ม่วนเว้าแล้ว <chuckles>
เจ้าของช่อง ขอทิ้งท้ายไว้หน่อยหนึ่งนะครับผม สำหรับคอมเมนต์เนาะสำหรับผู้ที่คิดว่าเอ๊ะ บ่มีความสามารถหรือว่าบ่มีปัญญาที่เฮ็ดช่องใหม่แล้วบ่ว่าซั่นเพราะว่าช่องนี้
นั่นแหละ
ผมก็เว้า
คือคิดเว้าได้จั่งใดน้อ
ผมก็บอกมาตั้งแต่ต้นแล้วนะผมบ่ได้ปิดบังก็คือ
อันนี้ก็
ช่องนี้เป็นช่องเก่าของยายโตคนอุดร ก็คือไผก็เมียผมล่ะที่เพิ่นตายไปแล้วเพิ่นมักเฮ็ด YouTube หลาย
นั่นแหละ
ถ้าสิปล่อยไว้ถ้าบ่เฮ็ดหยัง ถือว่าเป็นการให้เกียรติอิหยังเพิ่นก็โอเคก็ในแนวคิดในมุมมองนั้นก็โอเคนะครับแต่ว่าช่องนี้มันก็จะไม่มีประโยชน์ มันก็จะตายไปกับเรา แล้วผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
อันนี้มีคนมาแนะนำให้เราเฮ็ดแม่นบ่
แม่นก็มีแล้วก็ข้อยก็คิดคือกันที่จริงข้อยให้ลูกเฮ็ดแล้วข้อยให้ลูกเขาก็เฮ็ดได้บ่กี่คลิปแล้วก็
ก็เลยปล่อยทิ้ง
การสานต่อคือ เฮ็ดทุกอย่างมันต้องเฮ็ดเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็เฮ็ดตลอดนะครับมันจั่งค่อยจะได้บ่แม่นเฮ็ดเพราะว่าได้เฮ็ดซื่อๆมันก็บ่มีค่าอิหยังเนาะครับมันบ่มีค่า เหมือนกับว่ามันบ่มีค่า อันนี้ผมก็เลยมาเฮ็ด เป็น อันนี้ก็เป็นผัวเลาเนาะ ก็คืออย่างยายแม่มะลิเนาะครับแม่มะลิครัวบ้านๆของตาหน่อยนะครับเพิ่นก็ เสียไปไล่เลี่ยกันน่ะ ตาหน่อยเลาก็เอามาสานต่อคือกันครับตาหน่อยเลาก็มาสานต่อถามว่าตาหน่อยเลาได้เมียใหม่บ่ได้นะครับได้เมียใหม่ได้ลูกพร้อมนะครับ ก็ถามว่าเป็นการบ่ให้เกียรติแม่มะลิหรือบ่
11 โมงแล้ว
มันก็ คือว่าก็ดีกว่าจะปล่อยไปถือว่าเป็นสารเจตนารมณ์ของผู้ที่เพิ่นไปแล้วนะครับถ้า เพิ่นยังอยู่ผมคิดว่าเพิ่นน่าจะดีใจหรือว่าเพิ่นรับรู้รับทราบผมคิดว่าเพิ่นน่าจะภูมิใจเสียอีกที่ว่าช่องที่เพิ่นเริ่มต้นมา ได้
ພໍແລ້ວບໍ່?
ได้มีคนมาสานต่อให้ คือผัวของลาวนะครับ นะครับ อ่ะ ก็คงเอาประมาณนี้เนาะครับผม ขอบคุณหลายๆ สำหรับคอมเมนต์ ทำให้มีแรงผลักดันนะครับ เฮ็ดให้มีแรงผลักดัน
กินข้าวแซ่บๆ เด้อ คนที่ได้เว้าให้คนอื่นล่ะ
ก็บ่เป็นหยังดอก ก็คือแนวคิดของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็คือว่าหั่นล่ะ ก็คือแม่ค้าสองคนก็ยังคิดบ่คือกัน
นั่นแหละ
คนที่มองเฮา
ตีนมือขามือก็คือกันหมด แต่ในใจมันบ่คือกัน
ถ้าคนที่คิดดีทำดี คิดดีทำดีไปตลอด โลกก็รู้ เทวดาฟ้าดินก็เห็นนะครับ ญาติพี่น้องข้างเคียงเขาก็ได้รู้ได้เห็นนะครับ ส่วนคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดี เทวดาฟ้าดิน ญาติพี่น้องข้างเคียงก็รู้เห็นคือกัน ทุกอย่างมันจะตอบโจทย์มันเอง
ใกล้สิเริ่มเป็นสาวพรแล้วบ่
บ่
บ่ให้คน
<laughs> เอ้ย บ่ดอก
สาวพรแล้วเด้อบัดนี้
บ่ดอก อ่ะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ เอา ลาคลิปซะบัดนี้ ข้อยบ่เว้าต่อแล้ว <laughs> ฟังมินตาสิลาคลิปครับบัดนี้
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ไว้เจอคลิปหน้าต่อไป ขอกล่าวคำว่า สบาย
สวัสดีครับ